สวัสดีจ้าพี่น้อง เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้ว วันนี้ก็จะพาเดินดูต้นไม้นะคะ พายางเบิงค่ะพี่น้อง ยังไม่รีวิวนะคะ แต่ใครชอบต้นไหนก็ นี่เราก็จะหยุดไว้ ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ผู้ใดมักต้นใดก็จังค่อยทักเข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไม้เราขายทุกต้นนะคะ แต่ว่าเราแค่ยังไม่บอกราคาเฉยๆนะคะ ขายได้แล้วก็ขายนะคะ ซื้อได้ก็ซื้อนะคะ ไม่ได้บังคับนะคะ บอกให้ถ่ายรูปให้แม่ค้าก็มึนนะคะ แม่ค้าไม่ถ่ายให้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ใครอยากได้ต้นไหนก็รีบทักนะคะ ทักมาค่ะ แม่ค้าขายทุกต้นนะคะ นี่นะ พาดูนะคะ พาดูเป็นต้นเลยนะคะ วันนี้นะ บ่ได้พายางเบิงรวมๆเด้อค่ะเด้อสิยางเบิงเทียละต้นเด้อค่ะเด้อ ให้ดูละให้ดูแต่ละต้นนะคะ นี่ต้นนี้เราก็ขายอยู่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่บอกราคานะคะ พุ่มนี่มันบ่แตกเลยค่ะพี่น้อง มันจะแตกอยู่ มันยังไม่ตายนะเนี่ย แต่ว่ามันทำไมขึ้นช้ากว่าเพื่อนเขา นี่ อันอื่นมันแตกไปแล้วไหมคะพี่น้องเนาะ อันนี้หมากเล็กหมากน้อยนะคะ ต้นมั่งคั่งนะคะ นี่นะ อันนี้ต้นหมากยมค่ะพี่น้อง มะยม มะยมหวานนะคะ สวนนี้มีแต่แนวหวานๆค่ะพี่น้อง ปลูกมะยมก็กลายเป็นมะยมหวาน <laughs> นี่นะ แม่ค้าก็หวาน <laughs> แม่ค้าก็หวาน แม่ค้าหวาน แต่ว่าเว้าบ่ม่วน เอาใจใครไม่เป็นนะคะ พี่น้องนะ แม่ค้านะ พูดจริงทำจริงนะคะ คำพูดกับโป๊กโป๊กค่ะพี่น้องเนาะ เว้าโป๊กโป๊กแล้วพี่น้องนะว่าจังใดก็เฮ็ดจังสั่นนะคะนะ แม่ค้าจริงใจนะคะ ใจดีนะคะ <laughs> ใจดีของเว้าบ่ม่วนซื่อๆค่ะพี่น้องเนาะ บรรยายไปนะคะ เป็นคนพูดไม่เพราะนะคะ อันนี้จะเป็นตะโกหนูนะคะ รากโยงเนาะ รากโยงนะคะนี่ กิ่งเขากำลังเอ็นลงค่ะพี่น้องนี่นะ นี่ กำลังเอ็นเลยนะคะนี่กิ่งได้แล้วค่ะพี่น้องนะ ต้นนี้เราห่อตุ้มส่งได้นะคะนี่นะ ผู้ใดมักไม่รากโยงนะคะรากสวยนะคะไม้ต้นนี้นะเราเคยเสนอไปหลายครั้งแล้วนะ นี่นะ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบแผลตรงนี้นะคะ นี่นะไม่ชอบแผลตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันสวยอยู่นะคะฝั่งโน้นมันไม่มีแผลนะคะเราไม่สามารถ มุดเข้าไปพาดูได้นะคะ <laughs> ก็เลยพาเบิ้งได้แต่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ไม้รากอยู่ นี่นะคะ รากฝอยเขาดีโพดค่ะไม้ต้นนี้นะไม้ต้นนี้อายุเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เราตอนไว้ที่ต่อยอดไว้นี่ประมาณสามถึงสี่ปี ประมาณสามปีค่ะพี่น้องมันเป็นไม้แคระนะคะ มันเป็นไม้แก่มันก็เลยนี่นะ เราเคยต่อให้ดูอยู่นะไม้ต้นนี้นะได้ประมาณสองสามสามปีสี่ปีประมาณนี้สามปี สองปีสามปียุบประมาณนี้แหละจำไม่ได้ ไม้มันหลายไหมค่ะกับมึนเนาะค่ะเนาะ ต้นมั่งคั่งกลุ่มกอนะคะนี่นะ อีกจักน้อยเขาได้พุ่มกับสีงามค่ะพี่น้องนะนี่กำลังได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นมะขามนะคะมะขามเราเคยบอกไปแล้วนะคะเราย้ายมาอยู่ไว้ตรงนี้นะคะ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ต้นใหญ่ค่าส่งก็จะอยู่เกือบพันนะคะนี่นะ น่าจะเป็นพันนะคะค่าส่งไม้ต้นนี้นะ ค่าแพ็คค่าอย่างน่าจะตกไปเป็นพันนะคะพี่น้องแต่ว่าเรายังไม่บอกราคานะคะ นะมะขามนะคะ มะขามซากนะคะ นี่นะ ตุ่มบอกไงค่ะพี่น้องเห็นปะกระถางหนึ่งปี๊บนะคะ กระถางปากกว้างนะคะนี่กระถาง ปากกว้างประมาณห้าสิบ นะคะห้าสิบกว่านั่นแหละ ประมาณห้าสิบเซนนั่นแหละค่ะพี่น้อง กระถางหนึ่งปี๊บนะคะมันเป็นกระถาง ชวนชมนะคะ นี่นะมันเป็นกระถางชวนชมนะคะ ไม่บักขามนะมันนั่น กิ่ง กิ่งเขานะคะพี่น้องกิ่งมันแข็งนะคะ กิ่งมันจะแข็งเร็วมากนะคะ ลวดแล้วก็กิ่งโตลวดซ้ำใดซ้ำนึงมันก็จะแบบ คืนไว้อะค่ะพี่น้องถ้าเราคลายลวดแล้วมันก็จะ คืนเลยอะคือมันจะ ไม่ไม่ไม่อยู่ตัวนะถ้าเราคลายลวดแล้วมันก็จะแบบ กิ่งมันก็จะตรงเลยนะ กิ่งมันก็จะดีดขึ้นอ่ะ มันไม่อยู่ตัวนะ นี่นะ เราต้องเปลี่ยนลวดนะคะ ต้องเปลี่ยนลวดใหม่นะคะเมื่อก่อนใช้ลวดเล็กแล้วทีนี้ต้องเปลี่ยนเป็นลวดใหญ่นะคะ ไม่งั้นมันจะดีดขึ้นใหม่นะคะนี่นะ มะขามนะ อันนี้เราก็ขายอยู่นะคะแต่ว่าถ้าส่งไปรษณีย์มันก็ยังยากอยู่นะคะนะ แพ็คยากหลายค่ะพี่น้องนะมันต้นใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องนะนี่นะ แต่ถ้าว่าใส่ลวดไว้อย่างซี่ก็สามารถหุบได้นะคะเนาะ สามารถหุบได้นะคะส่งได้นะคะ แต่ว่าโคตรหนักนะคะค่าส่งก็จะอยู่ เป็นพันบุละค่ะพี่น้องเนาะแต่ราคาเรายังไม่บอกนะคะนี่นะใครอยากได้ก็ทักมานะคะเราไม่บอกราคานะคะคลิปนี้นะ เราจะพาเดินดูต้นไม้นะคะ เดินดูเป็นต้นเป็นตอไปนะคะนี่นะ มะขามนะคะ กับเขาทรงไว้นะคะ เขาลวดไว้ขึ้นทรงไว้นะคะตามที่เราอยากได้นะคะทรงไหนเราก็ทำไปทรงนั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่นะ คิดว่ามันสิไปจังไหนเราก็คิดไปจังสั้นแหละค่ะพี่น้องเนาะเราไม่ยึดติดกับรูปทรงนะคะ เราชอบทรงไหนเราชอบตัดไปยังไงก็ทำไปเลยนะคะเราไม่ยึดติดนะคะ เราไม่ยึดติดกับรูปทรงต้นไม้นะคะนี่นะ แล้วก็ตัดตามที่เราต้องการนะคะตัดจะตัดเป็นทรงไหนจะตัดเป็นทรงพุ่มจะตัดเป็น ทรงต้นก็ แล้วแต่เด้อค่ะเด้อนี่นะ เราก็ทำไปตามภาษาของเรานะคะ นี่ ตะกี้มันยวนใต้ต้นไม้ค่ะพี่น้องเนาะเราวางไว้ใต้ต้นตะขบนะคะ ไม้ต้นนี้ซากสวยนะคะ ขึ้นทรงไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีมะขามนะคะนี่นะกำลังจะได้พุ่มนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ไม้เราเอามา ใส่ไว้ให้มันเต็มเหมือนเดิมแล้วนะคะนี่นะแถวนี้ก็จะเป็นมะขามแล้วนะคะ นี่ ที่ได้ทรงแล้วเราก็ขายไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นทรงเสร็จแล้วนะคะนี่นะ ไม้เข้าลวดไว้ให้แล้วนะคะนี่นะมะขามนะคะ นี่นะ เราก็จะเลี้ยงให้มันได้พุ่มนะคะนี่นะ เขาลวดไว้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ เขาลวดไว้แล้วนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ นี่นะมะขามเล็กนะคะเหลือต้นนี้ยังไม่เข้าลวดนะคะ หาลวดหน่อยค่ะลวดหน่อยเขาเบิดค่ะ ลวดเล็กมันหมดนะคะ ลวด Bonsai พวกนี้ก็จะเป็นต้นมั่งคั่งนะคะหมากเล็กหมากน้อยเนาะ นี่ ได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้องนะ นะคะมันจะเป็นไม้เอ็นนะคะ นี่นะ ตะโกนะคะ บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะพี่น้องเนาะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้รีวิวต้นไม้เนาะ นี่ไม่ค่อยได้จับต้นไม้มารีวิวนะคะ ไม่ไม่ก็ยังอยู่ค่ะพี่น้องตอนนี้ใบมันขึ้นเต็มแล้วเขาก็เลยขี้ข้าน คัดกิ่งรีวิวนะคะ เพราะใบมันขึ้นเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นข่อยด่างนะคะ ข่อยด่างเราไม่ขายนะคะนี่เห็นบ่ใบด่างเต็มแล้วค่ะนี่ เห็นไหม ด่างนะคะใบด่างนะคะ นี่ ข่อยด่าง เขาบ่ค่อยใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันมันก็เลยบ่งามค่ะพี่น้อง เบิ่งมันด่าง ด่างนะคะด่างทั้งต้นเลยนะคะนี่นะ นี่ข่อยด่าง นี่เห็นบ่ พอใบแก่มันก็จะเห็นด่างๆเต็มต้นเลยนะคะนี่นะ ตอนออกมาใหม่มันก็บ่เห็นมันก็มันก็เขียวซื่อๆค่ะพี่น้องเห็นบ่มันก็เขียวเฉยๆนะ พอใบมันเริ่มแก่มันก็ด่างนะคะ ไม้มันไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรนะคะนี่นะเราไม่ได้ใช้ยา ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะดูใบมันเป็น นี่ เป็นเพี้ยนะคะ แมงจ่อค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันก็ด่างอยู่เก่า ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ฉีดนะคะ <laughs> เลี้ยงธรรมชาติอีดีหดแต่น้ำซื่อๆ <laughs> หดแต่น้ำเอาแต่หญ้านะคะรดแต่น้ำพรวนดินเฉยๆนะคะ อันนี้ก็หมากนะคะ ยังไม่ตัดนะคะได้พุ่มแล้วค่ะ ตะโกหนูต้นจริงกิ่งตอนนะคะนี่ยังไม่ส่งนะคะ ยังส่งไม่หมดนะคะ ล้อเอาค่ะลูกค้าท่านใด <laughs> จองไว้ก็ล้อล้อเอาเด้อค่ะเด้อ นี่นะ นี่ ต้นนี้เรายังไม่ขายนะคะ ต้นนี้เราเก็บไว้อยู่นะคะ นี่อันนี้เราขึ้นทรงไว้นะคะ นี่นะตะโกหนูนะคะมีเหลือต้นนี้ต้นเดียวนะคะที่ยังไม่ขายนะ นี่ก็จองแล้วนะคะรอส่งนะคะ อันนี้เราก็คัดกิ่งไว้แล้วนะคะเราก็ว่าจะเข้าลวดนะ นี่นะ ว่าสิเข้าลวดเลี้ยงไว้คือกันค่ะพี่น้องแต่ไม่ทันนะคะ <laughs> มาทันค่ะพี่น้องมีคนจองแล้วนะคะนี่นะ อันนี้ด้วยนะคะอันนี้ไม้รากเดียวหมดนะคะนี่แต่ว่ากิ่งมันเยอะเฉยๆนะ นี่ อันนี้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาได้เลยนะคะอันนี้ไม้ ไม้ต้นเดียวกันนะคะ ไม้รากเดียวนะคะมันเป็นไม้กิ่งตอนนะคะรากเดียวกันหมดนะคะ อันนี้ก็รากเดียวนะคะ อันนี้ต้นอันนี้ต้นเดียวอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนกิ่งนี้นะคะ แก่ด้วยตัวนี้แก่ด้วยแต่ว่า อายุ อายุเยอะกว่าพวกนี้หน่อยนึงนะคะอันนี้ชุดแรกนะคะนี่ ต้นนี้นะ ส่วนพวกเนี้ย ยังไม่ถึงปีนะคะนี่นะ เนี่ยยังไม่ถึงปีนะคะ ใบกลมค่ะ ส่วนอันนี้ก็ใบทองนะคะนี่นะ เนี่ย ไม่เขาบ่ค่อย ดูแลรักษาค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้มันอีกหน่อยเราก็จะมาตัดใบผัดใบออกนี่ใบมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าผัดใบมันก็จะขึ้นงามคือเก่าแหละค่ะพี่น้องใบทองนะคะ ต้นนี้หลุดจองนะคะหลุดจอง ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาใหม่ค่ะพี่น้องนะอันนี้หลุดจองแล้วนะคะ นี่คนจองไม่เอาแล้วนะคะ เอาต้นใหม่ค่ะนะเพิ่นเอาต้นใหม่แล้วค่ะพี่น้อง ได้ต้นใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้เขาว่ามันหนักหลายเขาก็เลยบ่อยากส่งนะคะ เออ นี่นะสองพันเจ็ดร้อยบาทนะคะนี่ ต้นนี้นะ โคตรหนักเลยค่ะพี่น้องนะ หนักมากอะ หนักมากๆด้วยมีแต่ดินล้วนนะคะเราจะห่อตุ้มส่ง นี่ หนูใบกลมนะคะ นี่นะ สองพันเจ็ดร้อยบาทนะคะต้นนี้นะเราเคยบอกไปแล้วนะคะ นานแล้ว อ่ะจนว่ามันหลุดจองแล้วค่ะพี่น้องเนาะหลุดจองแล้วนะคะนี่ กิ่งได้แล้วนะคะไปดัดได้เลยนะ นี่นะ มันกิ่งเขาก็โอ้ยหมด โอ้ยหมดหมดตะแดง ว่ะมันข่อยหมดค่ะพี่น้อง นี่ไม้ไม่ได้แยะใช้ยา ไม่ได้มีสารเคมีนะคะมันจะมีมดมีแมงเต็มเลยนะคะ <laughs> สองพันเจ็ดร้อยบาทนะคะต้นนี้นะ เราจะห่อตุ้มส่งนะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ นี่ก็ เอาไปส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาต้นใหม่มาใส่ ตะขบป่านะคะนี่ตะขบป่า ใบขึ้นเต็มแล้วค่ะเราจะขึ้นทรงไว้นะคะถ้ากิ่งเขาแก่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวรอกิ่งเขาก่อนนะคะ พวกนี้เรายังไม่รีวิวนะคะนี่นะตะขบป่านะเดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะ รอให้ แม่ค้า แข็งแรงขึ้นอีกนิดนึง ตอนนี้หลังกำลังเดาะอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะยกต้นนั้นมารีวิวให้ดูด้วยนะคะใบทองนะคะนี่ เนี่ย เห็นไหมใบออกสีชมพูเลยไหมต้นนี้นะ นี่นะคะนี่ เบิ้ง เออเบิ้งเบิ้งพี่น้องนี่นะคะ มีออกด่างเลย นะคะ อันนี้ต้นนี่อย่างมั้งนะพี่น้องผักติ้วผักอย่างนี้แหละ เนี่ยมันกินได้นะอันเนี้ยไม่รู้ต้นอะไรต้นเม็กหรือต้นอะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้นะคะดูรากเขานะคะ นี่นะ มันเอี้ยวนะคะนี่เอี้ยวขึ้นมาสิค่ะพี่น้องนี่ ยอดก็ขึ้นนะคะ ไม้แปลกนะคะเราก็เลยจะเลี้ยงนะคะมันมีไม่กี่ต้นนะ นี่นะ ต้นเม็กหรือต้นนี่อย่างนี้แหละพี่น้องจำไม่ได้นะ เขาบอกว่ายอดมันกินได้นะ เนี่ยต้นนี้อย่างพี่น้อง นี่นะคะต้นนี้ก็ติดแล้วนะคะนี่นะ โอ้ยไม่หลายค่ะกับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เรายกไหวก่อนเดี๋ยวเราจะ จับมารีวิวให้ดูนะคะอันนี้ขึ้นตามจุด นะ กิ่งขึ้นตามจุดที่ดีค่ะพี่น้องใบทองนะคะต้นนี้เราจะขายอยู่นะ นะรากหยงด้วยนะคะนี่นะต้นนี้นะ รากหยงนะคะ กิ่งเอ็นนะคะนี่นะมีมะขามให้ด้วยนะ <laughs> นี่นะคะ นี่เขี้ยวขึ้นงอขึ้นนะคะนี่นะ เอาคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ แม่ค้าก็ตามสไตล์แม่ค้านะคะ ตามสไตล์ตามชีวิตตามแบบฉบับของแม่ค้านะคะ พูดไม่เพราะแต่ใจดีนะคะ บอกบ่มวนบ่เอาใจไผนะคะ <laughs> พอกันไม่คลิปอาจจะพี่น้อง ไปละไปละ